ตาธรรมดาเนาะ
ไม่ได้ทีเลยมึงยังไม่ได้ทีอยู่
ตามไว้
ครับเขียนเบอร์โทรให้ผมนะ
แล้วจะเริ่มเป็นกูนะ
กล้วยเถิกหน่อยพี่น้อง กล้วยเถิกหน่อยได้อพี่น้องเด้อ เพิ่นยังคุยราคากันอยู่
เข้าไป
ไว้เอาไปคอยไล่เอ็ดไปลำบาก
เจ้าบ่ได้เฮ็ดดอกผู้อื่นมันเฮ็ด
ตลาดนัดโคกระบือทั้งงานบ้านหน้าเมืองหน่อยพี่น้อง บ้านหน้าเมืองหน่อย มื้อนี้เช้าวันศุกร์เด้อพี่น้องเด้อมาอยู่ทางตลาดพี่น้อง บ้านหน้าเมืองหน่อย พามาเบิ่ง บรรยากาศตลาดเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ ตลาดคึกคักพี่น้องงัวบ่หลายควายบ่หลายแต่ว่า เกษตรกรซื้อมาซื้องัวดีพี่น้องฮับสิเบิดแล้วงัวเขาเจ้าซื้อกันเดี๋ยวฟ้าวทายพี่น้องญาติมันบ่ได้เบิ่ง ญาติมันเบิดก่อนพี่น้อง
บ่มีคนซื้อได้ใจเย็นๆเจ้าให้31เลยใจเย็นๆบ่ทันออกจากตลาดง่ายดอกนะใจเย็น
แม่ลูกของไฟหลวงหัวหน้านี่
ห้องตะตี
โอ้ห้องแม่อ่องเนาะ
นี่ยายก้อนเอิ้นก้อนนมไปนี่
ว่าแม่อ่อง
นมเฮีย
แม่อ่องของเจ้าบ่นี่ หลายปานใดแล้วนี่
60,000จ้ะแม่ลูก
60,000แม่ลูกเนาะ
แม่มาก6 เดือนเลยจ้ะ
แม่เพิ่นก็ม่าน6 เดือนแม่เพิ่นสูงเท่าไหร่ล่ะ
ลูกตัวแม่
ลูกแม่แม่ฮอด130บ่120
เอาตาตีมาแท้
เออตตีไปใส่เนาะ นี่พี่น้อง แม่เพิ่นก็6 เดือนว่าติสมยังละไว้ สมพอบ้านๆนี่บ่
พ่อบ้านๆเขานี่ล่ะจ้ะ
โอ้พอบ้านๆเนาะ
บ้านใหญ่
พ่อตีนั่นล่ะ
บ่
<laughs> พี่น้อง แม่ลูก ลูกแม่เนาะ ลูกแม่พี่น้อง ลูกแม่ ลูกสองสามตัวท้องอ่างดีอยู่พี่น้อง เพิ่นว่าแม่ได้6 เดือนแล้ว ความสูงก็125พี่น้อง125
หลายอยู่บ่แม่นรุดเทื่อละ500
ราคาหกเท่าไหร่ก็
ห้อง60,000จ้ะ
60,000พี่น้อง
แม่ประกันม่านเลย
แม่นี่ประกันท้องพร้อมพี่น้อง ราคา60ราคานี่ต่อได้เนาะ
ต่อได้
มาจากตัวไม่ออก ตัวนี้ก็แม่นเนาะ นี่เขาลูกหัวใจนี่พี่น้อง แม่นี่หลายปานใดแม่นี่
ห้อง26จ้ะ
แม่นี่26ความสูงก็125
แต่ตัวนี้ก็บ่แน่เด้อจ้ะม่านเพราะว่าละว่าน่ะมันขึ้นมันเคยสมเรื่องก็บ่ขึ้นอีกจักเทื่อเข้า 2
โอ้ แต่ว่าสมแล้วแต่ว่าบ่ขึ้นอีกเนาะ ราคาอยู่เท่าไหร่ล่ะ
ห้อง26,000
26,000เนาะราคานี่ต่อได้เป็นงัวเป็นควายแม่อ่องเนาะ
จ้า
แม่อ่องเบอร์โทรติดต่อเฮาเบอร์ได้ล่ะ เบอร์โทรติดต่อเฮา
084
084
393
393
5164
5164ไม่ออกนะพี่น้องเด้อนี่พี่น้องแม่ลูก ห้องไว้60,000
60,000ประกันท้อง
ประกันท้องพี่น้องลูกก็ลูกตัวแม่ อันนี้เพิ่นห้องไว้
26
26พี่น้องราคานี่มาต่อเอาเด้อพี่น้องเด้อ
กล้วยนี่บ่
เออ
ห้องอยากได้46,000คูณ
แม่ลูกเนาะ
แม่ลูกครับ
ลูกแม่หรือลูกผู้เหรอ
ลูกผู้
ลูกตัวผู้ลูกจักตัวลูกจักตัวแล้ว
มีลูกอยู่2 ตัว
โอ้มีลูกแล้วสองแม่เพิ่นสูงเท่าไหร่
แม่มันสูง100เกือบ130มั้ง
120ปลายเนาะ
เจ้าไปนั่นแหละ
120ปลาย ราคาอยู่เศร้าห้อยมือ
46,000อยาก
ราคาอยาก46,000ห้องไว้
ห้องไว้ก็ได้
เฮามีจักตัวนี่มีโคมนี่เนาะ
มีโคมนี่โคมนั่น42,000
โอ้โคตรกับแม่นเนาะ
แม่นของหมู่เดียวกัน
โอ้โคมนี่42,000พี่น้อง ราคา42ลูกโคมนี่เนาะ
ครับครับครับต่อได้
ราคานี่ต่อได้ลูก
ครับ
ลูกแม่ลูกผู้เหรอ
ลูกแม่ครับตัวนี้
ลูกแม่เนาะ
ตัวนี้
ลูกแม่ลูกจักตัวแล้ว
ลูกตัวเดียวนะครับ
ลูกแรกเนาะ
ลูกแรกเลย
แม่มันสมไป
แม่มัน จักที่ผสมวัว แล้วควายกับปล่อย
โอ้เป็นควายปล่อยควายตู้เนาะเป็นควายตู้ ความสูง
อนุรักษ์
ควายสูงความสูง125ประมาณเนาะ
ประมาณอยู่นี่แหละ
125เด้อพี่น้องเด้อราคาห้องไว้
42ต่อได้
42ราคานี่ต่อได้เนาะห้อยหยังล่ะซื้อ
สวัสดิ์ครับ
ห้อยสวัสดิ์เบอร์โทรติดต่อเฮา
093
093
2272
2272
184
184ห้อยสวัสดิ์เนาะ
ครับผม
ทางใดละบ้าน
อยู่อำเภอกุดบากครับ
อำเภอกุดบากเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจจะได้ควายไปเลี้ยงพี่น้อง โทรหาโหลด บ่มีตำหนิหยังเนาะ
บ่ไม่มีตำหนิครับ
ควายลูกสองพี่น้องลูกสอง ราคานี่ต่อได้พี่น้องมาต่อเอา เดี๋ยวของตูนู่นี่ของตูนู่เนาะนี่เนาะ
ครับผม
ของห้อยนู่ เบอร์โทรเฮาเด้บัดนี้
093
093
431
431
0565
0565เนาะห้องไว้เท่าไหร่ก่อน
ห้องไว้46,000
46,000ราคานี่มาต่อเอาเนาะ
ต่อได้ต่อได้ต่อได้
ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ
เราเห็นลง YouTube พี่เลยเนาะ
ผู้ใดสนใจแล้ว
กล้วยนี่
กล้วยพอพันธุ์หัวหน้าเจ้าบาทอะไรนี่ พอพันธุ์เฮานี่
30
โอ้30,000พี่น้อง ลูกบอกยังล่ะนี่
ลูกเบิ้มเฮ้ย
ลูกเบิ้มบ่
ลูกบากันบิ๊กเบิร์ด
โอ้บิ๊กเบิร์ดพี่น้อง รูปรอ
ละหมื่น
รูปรอพอพันเนาะ สูงเท่าไหร่ละฮอด103แล้วไป
สูง125
125พี่น้อง
ว่าไว้6 เดือน
เป็นควายผู6 เดือน ราคา30,000เนาะ ราคานี่ต่อได้เนาะ
ได้ครับ
ห้อยเฟื่อง
ครับ
เบอร์โทรติดต่อเฮา
087
087
255
255
1017
1017ได้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจอยากได้ควายผูไปเลี้ยงพี่น้องไปเอาไว้ไปจับสัตว์ โทรมาหาห้อยเฟื่องพี่น้องทั้งโดดทั้งดอนเฟือง นี่พี่น้อง ควายผู รูปรอดีอยู่ดิ เล็บก็ดีพี่น้อง แข้งขาดี ความสูงก็125พี่น้องราคา30,000ราคานี่ต่อได้เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจมาต่อโลด โอ้ขายล่ะ ขายจักบาทล่ะ
ขาย 30,000ไป สองตัว
โอ้สองตัว30,000เนาะ
30,000ไปบ่หรือ40,000นี่แหละ
นี่พี่น้อง ปล่อยเถิกหน่อย
มา
เขาเจ้าขายกันแล้วล่ะ มันมีสองตัว เขาเจ้าซื้อขายกันแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ควายบ่หลายเด้อพี่น้องมื้อนี้ เพราะว่าควาย มื้อนี้มันมีมื้อหลายมื้อบ่พี่น้องบางมื้อก็หลายแล้วมื้อก็น้อย แต่ว่ามื้อนี้บ่มีหลายพี่น้องมีควาย 2-3 โคมนี่แหละ
เอาซื้อมาขายมาเขาไปมันสู
เป็นควายเลี้ยงอยู่พี่น้องเขาเลี้ยงอยู่ แต่บ่หลาย แม่นี่ขายแล้วไปเลยแม่นี่ ยังบ่ขายเนาะ ยังบ่ขายอยู่แม่นี่พี่น้อง ควายจอย ควายจอย ราคาวางเศร้าล่ะพี่น้องมันหันจอย หันผู้เลี้ยงบ่เก่งเลยบ่ใหญ่ได้พี่น้อง แต่ละตู้หนอมกล้วยเจ้า
บ่ได้เอาหยังมาเด้
บ่ได้มาซื้อบ่
มาซื้อ
โอ้
มันบ่แม่นลูกมันเนาะ
ใส่
มันเป็นร่องหน้า
เอาคือได้เงินเหรอ ขายควายบ่
เออขายควาย
เด้อพี่น้องเด้อมันบ่มีควายหลายพี่น้องควายซ้ำนี่ล่ะมื้อนี้ก็สำหรับ เด้อครับเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่ แต่สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ ครับ